สวัสดีค่ะ พบกับกิจกรรมประจำเดือนกันยายน เดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสยังมีกิจกรรมดีๆ ส่งท้ายปีงบประมาณต่างๆ มากมายเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ วันที่หนึ่ง โครงการจิตอาสาการคัดแยกขยะมูลฝอย สาขาปกครองท้องถิ่น ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน หมู่สี่ บ้านไอบือแต ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส วันที่สอง โครงการลดขยะลดโรคใส่ใจสิ่งแวดล้อม สาขาวิชาการจัดการ ณ โรงเรียนบ้านทอน ตำบลโคกเคียง อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส สอง ศึกษาดูงานในกิจกรรมการปลูกไม้ไผ่ครบวงจร การสาธิตการฝึกปฏิบัติการทำสบู่จากชาโคล ในโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชนในลักษณะเชิงพื้นที่ Project Base สวนไผ่อาปู ตำบลลำพี อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา วันที่สาม หนึ่ง กิจกรรมวิพากษ์หลักสูตรประกาศนียบัตรวิทยาลัยชุมชน การออกแบบแฟชั่นและการแต่งกาย โดยคณะผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ณ ห้องประชุมโรงงานวิสาหกิจชุมชนแฮนิแนนรุสอ สอง โครงการบริหารขยะ กลุ่มสตรีทอผ้าตะปะเยาะ ของนักศึกษาสาขาวิชาการบัญชี หกหนึ่ง ณ กลุ่มสตรีทอผ้าตะปะเยาะ ตำบลตะปะเยาะ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส สาม ศึกษาดูงานในกิจกรรมการปลูกไม้ไผ่ครบวงจร วิสาหกิจชุมชนบ้านทุ่ง อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี วันที่ห้า จัดทำเวทีประชาคมการท่องเที่ยวฟาร์มตัวอย่างไอบิแต ในโครงการพัฒนาศักยภาพชุมชน เพื่อยกระดับการท่องเที่ยวชุมชน ณ ฟาร์มตัวอย่างไอบิแต ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส วันที่หก หนึ่ง ถอดบทเรียนโครงการศึกษาเส้นทางการท่องเที่ยวภาคกลาง ตามหลักสูตรของนักศึกษาโปรแกรมการท่องเที่ยว สอง โครงการจิตอาสาและพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ โรงเรียนตาริกามันฟันดาอีน บ้านบือราเปะ ตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส ของนักศึกษาอิสลามศึกษา วันที่แปด หนึ่ง โครงการจิตอาสาร่วมใจพัฒนารักษาความสะอาดป่าพรุโต๊ะแดง ของนักศึกษาสาขาการศึกษาปฐมวัย หน่วยจัดการศึกษาอำเภอสุไหงโกลก รุ่น หกสิบเอ็ด ณ ศูนย์วิจัยและศึกษาธรรมชาติป่าพรุสิรินธร อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส สอง โครงการจัดการขยะเพื่อสุขภาวะและสิ่งแวดล้อมในชุมชน ของนักศึกษาสาขาวิชาการจัดการทั่วไป ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหาดคลองตัน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส วันที่เก้า โครงการอบรมเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์จากสารวัสดุจากธรรมชาติ ในกิจกรรมการนำเสนอและรายงานผลผลิตภัณฑ์กระจูด ลิเภาปาหนัน ณ ห้องประชุมประกาศกรอง วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส วันที่สิบเอ็ด หนึ่ง โครงการสาขาวิชาเทคโนโลยีการเกษตร ร่วมใจจัดการขยะอินทรีย์ของนักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีการเกษตร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ ศูนย์ไร่เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บ้านฮูแตตูวอ ตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส สอง บุคลากรวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส และนักศึกษาสาขาวิชาการจัดการ ร่วมอนุรักษ์การปลูกป่าชายเลน ณ หาดปูลาเจมูดอ อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส วันที่ สิบสอง หนึ่ง นิทรรศการหัตถกรรมจักสานของชุมชนในจังหวัดนราธิวาส และเข้าร่วมชมการเดินแฟชั่นโชว์ผ้าทอพื้นเมือง ณ งานหัตถกรรมจักสานของนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ณ ห้องประชุมประกาศกรอง สอง กิจกรรมกวนฮาสุรอ เพื่อเป็นการส่งเสริมประเพณีที่สืบทอดกันมาของชาวไทยมุสลิม และสร้างความรักสามัคคีของนักศึกษา วันที่ สิบห้า หนึ่ง โครงการบริหารจัดการขยะทะเล วันเก็บทะเลชายหาดสากล International Coastal Clean Up Day ณ หาดนราทัศน์ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส สอง โครงการจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์อาคารวิทยาบริการ ณ บริเวณอาคารวิทยาบริการ สาม กิจกรรมปันสุขเพื่อน้อง บริจาคของให้แก่บ้านเด็กกำพร้าดารุณฮิมาน อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส วันที่ สิบหก โครงการจิตอาสาพัฒนาเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกฉัตรวาริน ตำบลโต๊ะเด็ง อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส วันที่ สิบเจ็ด โครงการผู้สูงอายุจิตแจ่มใส ร่างกายแข็งแรง พร้อมจัดแสดงนิทรรศการในเรื่องผลิตภัณฑ์จักสานสำหรับผู้สูงอายุ ณ โรงเรียนผู้สูงอายุอำเภอแว้ง วันที่ สิบแปด หนึ่ง ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสกับธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม แห่งประเทศไทย สาขานราธิวาส ในเรื่องหลักสูตร การเขียนแผนธุรกิจอย่างมืออาชีพในยุค New Normal วี สองพันยี่สิบถึงหนึ่ง ณ ห้องประชุมชั้นหนึ่ง อาคารวิทยาบริการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส โดยมีนายสุภชัยรุ่งอารยทรัพย์ กรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส และคณะบุคลากรวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ร่วมเป็นพยานในการทำบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ สอง โครงการธุรกิจการขายออนไลน์ ผลิตภัณฑ์ชุมชน กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ ธุรกิจการขายออนไลน์ผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าการเกษตร ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ฟาร์มตัวอย่างไอบูแต อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส วันที่ ยี่สิบ โครงการธุรกิจการขายออนไลน์ผลิตภัณฑ์ชุมชน กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ ธุรกิจการขายออนไลน์ผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลิตภัณฑ์การเกษตร ณ ฟาร์มตัวอย่างไอบูแต ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส วันที่ ยี่สิบสาม หนึ่ง กิจกรรมการแสดงผลงานในเรื่องการเพิ่มมูลค่าวัสดุจากท้องถิ่น โดยแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ และผลการศึกษาชุมชนเพื่อยกระดับการท่องเที่ยวชุมชน กรณีศึกษาแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส สอง โครงการจิตอาสา โรงเรียนสะอาดด้วยมือเรา ของนักศึกษาสาขาปกครองท้องถิ่นรุ่น หกสิบเอ็ด หน่วยจัดการศึกษาอำเภอสุไหงโกลก ณ โรงเรียนเวียงสุวรรณวิทยาคม อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส วันที่ ยี่สิบสี่ โครงการโรงเรือนอัจฉริยะนวัตกรรมการปลูกพืช ณ ชุมชนศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรม บ้านฮูแตทูวอ ตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส วันที่ สิบห้า โครงการลดขยะลดโรค ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ณ มัสยิดไซยิดะกอกอวี บ้านทอน หมู่ สิบสอง ตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส วันที่ ยี่สิบหก กิจกรรมสืบสานศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาพื้นบ้าน ณ ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นขุนละหาร จังหวัดนราธิวาส โดยมีนายนิอาแซซิอุเซง เป็นประธานในพิธีเปิด ค่ะ กิจกรรมประจำเดือนกันยายน ชาววิทยาลัยชุมชนนราธิวาสทุกคน ยังคงมุ่งมั่นดำเนินการตามกิจกรรมต่างๆ อย่างเต็มที่ พร้อมสู้ต่อไป และพบกับข่าวสารกิจกรรมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ